ขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อฝึกอบรมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต www.e-learning.dss.go.th ของสำนักพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ คลิกสมัครสมาชิก ศึกษาหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการฝึกอบรมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ก่อนคลิกยืนยันเพื่อสมัครสมาชิก คลิกยืนยันเพื่อสมัครสมาชิก กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน คลิกตรวจสอบหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อตรวจสอบว่ามีผู้ใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้แล้วหรือไม่ หากยังไม่มีผู้ใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้ ระบบจะแจ้งว่าใช้งานหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้ได้ กรอกรหัสผู้ใช้งาน โดยตั้งตามเงื่อนไขที่กำหนด คลิกตรวจสอบ Username เพื่อตรวจสอบว่ามีผู้ใช้รหัสผู้ใช้งานนี้แล้วหรือไม่ หากมีผู้ใช้รหัสผู้ใช้งานนี้แล้ว ระบบจะเตือนว่าไม่สามารถใช้งานได้ ให้ตั้งรหัสผู้ใช้งานใหม่ ตั้งรหัสผู้ใช้งานใหม่ คลิกตรวจสอบ Username เพื่อตรวจสอบว่ามีผู้ใช้รหัสผู้ใช้งานนี้แล้วหรือไม่ หากยังไม่มีผู้ใช้รหัสผู้ใช้งานนี้ ระบบจะแจ้งว่า รหัสผู้ใช้งานนี้ใช้งานได้ ตั้งรหัสผ่านโดยตั้งให้ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนด กรอกรหัสผ่านอีกครั้ง เลือกคำถามกันลืม พิมพ์คำตอบกันลืม เลือกคำนำหน้าชื่อ จากนั้นกรอกชื่อ กรอกนามสกุล ตรวจสอบคำนำหน้าชื่อและนามสกุลให้ถูกต้อง ชื่อ นามสกุลต้องเป็นภาษาไทย เพื่อใช้ในการออกประกาศนียบัตร จากนั้นคลิกตกลง เลือกเพศ กรอกรายละเอียดส่วนตัวต่างๆให้ครบถ้วน โดยเฉพาะช่องที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดง กรอกอีเมล address ให้ถูกต้อง ตรวจสอบอย่าให้ผิดพลาด ระบบจะส่งอีเมลไปตามอีเมล address ที่กรอกไว้ และผู้เรียนต้องเข้าไปยืนยันการลงทะเบียนในอีเมลที่ระบบส่งไปนี้ เพื่อใช้ติดต่อระหว่างผู้เรียนกับสำนักพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์บริการ เลือกว่าท่านทราบข่าวสารการฝึกอบรมจากช่องทางใด คลิกยอมรับเงื่อนไขที่กำหนด เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว คลิก Register เพื่อลงทะเบียน คลิกตกลง ล็อกอินเข้าสู่ระบบอีเมลที่กรอกไว้ เพื่อทำการยืนยันว่าอีเมลที่แจ้งไว้ใช้ได้จริง ตรวจสอบอีเมล หากไม่พบให้ตรวจสอบที่ เลือก Spam เนื่องจากส่วนมาก อีเมลจากผู้ส่งที่อยู่นอกบัญชีรายชื่อที่บันทึกไว้ จะเข้ามาอยู่ในนี้ เปิดอีเมลยืนยันการลงทะเบียน คลิก คลิกที่นี่ เพื่อยืนยันการลงทะเบียน คลิกตกลง เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนยืนยันการลงทะเบียน ผู้เรียนสามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบเพื่อเข้าเรียนได้ทันที ใส่ Username Password เพื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ คลิกปุ่มล็อกอินเพื่อเข้าสู่ระบบ คลิกยืนยันเพื่อเข้าระบบ คลิก Class Catalog คลิกที่นี่เพื่อลงทะเบียนเรียน คลิก Submit เพื่อทำการลงทะเบียนเรียน คลิกตกลงเพื่อทำการยืนยันการลงทะเบียนเรียน คลิก Main Page คลิก Start Learning เพื่อเข้าสู่บทเรียน คลิกเลือกหัวข้อบทเรียนทางด้านซ้ายมือ ระบบจะแสดงเนื้อหาในข้อนั้น ขั้นตอนการเปลี่ยนหัวข้อบทเรียน เลือกหัวข้อที่จะเปลี่ยนทางด้านซ้ายมือ Table of Content คลิกตกลงเพื่อทำการเปลี่ยนหัวข้อบทเรียน หรือคลิกปุ่มลูกศรทางด้านขวามือไปหัวข้อถัดไป คลิกตกลงเพื่อทำการเปลี่ยนหัวข้อถัดไป ขั้นตอนการออกจากบทเรียน คลิกปุ่มออกเพื่อออกจากหน้าบทเรียน คลิกตกลงเพื่อออกจากบทเรียน